กฎแห่งกรรมพ้นแห่งกรรมดีกรรมชั่วทำให้มนุษย์มีชีวิตแตกต่างกันปฐมบทกฎแห่งกรรมสามชาติครั้งนั้นสงสาวก1250รูปชุมนุมพร้อมกันหน้าเขาคิดกูดพระอานน์ได้พนมมือยืนขึ้นเดินทักษีนาเวียนขวาสามรอบแล้วทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในปัจฉิมการอันใกล้นี้เหตุใดสัตว์โลกทั้งหลายจึงมากด้วยอกุศลไม่เคารพพระรัตนตรัยไม่กระตันยูต่อบิดามารดาไม่รู้หน้าที่อันพึงกระทำหมกมุ่นอยู่ในกามประพฤตินตนต่ําช้าชีวิตขัดสนจนยากอินทรียหกถูกครอบงําด้วยความโลภชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเดียดชั้นแบ่งชนชั้นที่เป็นเช่นนี้ ด้วยผลกรรมอันใดเล่าขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานธรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์และสาวกทั้งหลายว่าจเจริญพรขอท่านทั้งหลายจงได้สดับพระธรรมซึ่งพระตถาคตจะได้แสดงไว้ณบัดนี้ อันหญิงชายทุกเพศวัยที่เกิดมาทุกยากลำบากหรือมั่งมีสีสุขนั้นล้วนเป็นผลกรรมจากชาติปางก่อนเหตุแห่งผลบุญนั้นคือการกระตันอยูต่อบิดามารดาเคารพบูชาพระรัตนตรัยละเว้นการฆ่าสัตว์ปลดปล่อยชีวิตสัตว์ไม่เบียดเบียนบริจาคทานบำเพ็ญจิตภาวนามันสวดมนต์สร้างกุศลความดี ล้วนเป็นเนื้อนาบุญแก่ตนกฎแห่งกรรมสามชาติสูงศักร่ำรวยด้วยกำหนดซึ่งทั้งหมดต่างสร้างมาแต่หนหลังผู้ใดรู้รักษาไว้เป็นกำลังจะมั่งคั่งงามวิลาชทุกชาติไปสาธุชนหญิงชายให้ฟังว่าคําอัรถาเหตุกรรมสามชาติไว้ชาติอดีตชาติหน้านี้ล้วนเรื่องใหญ่ อย่าใย,ายัยพุทธพจน์สัจธรรมเหตุใดชาตินี้มียศถาปิดทองพระพุทธาชาติก่อนไว้ชาติก่อนสร้างสมกุศลได้ทั้งวอนไหวถวายผ้าครองพระองค์ปิดทองหรือว่าคลองภาพองค์พระผลบุญจะย้อนกลับมาหาตนได้อย่าหมายว่ามียศฐานั้นง่ายได้ไม่สร้างบุญกุศลไว้หรือได้มา เหตุใดชาตินี้ได้ขับขี่ยวดยานนั่งเครื่องบินชาติปางก่อนซ่อมสร้างสะพานทางสัญจรเหตุใดชาตินี้สวมใส่แพรพันอันงดงามชาติปางก่อนบริจาคเสื้อผ้าแก่คนยากไร้เหตุใดชาตินี้ขาดแคลนเสื้อผ้าอาหารชาติปางก่อนบาดสลึงไม่ให้ทาน เหตุใดชาตินี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ชาติปางก่อนเกลื่อหนุนข้าวน้ำแก่คนจนเหตุใดชาตินี้เกิดมาสง่างามหน้าตาดีชาติปางก่อนถวายดอกไม้สดบูชาพระเหตุใดชาตินี้เกิดมาปราดเปรื่องเรืองปัญญาชาติปางก่อนภาวนาหมั่นสวดมนตเหตุใดชาตินี้มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้า ชาติปางก่อนไม่รังเกียจเดียดฉันคนรายญาติเหตุใดชาตินี้กรัพาพ่อแม่ตั้งแต่เล็กชาติปางก่อนพลากชีวิตยิงนกกาเหตุใดชาตินี้ลูกหลานมากมายอยู่ใกล้ชิดชาติปางก่อนช่วยชีวิตปล่อยนกกาเหตุใดชาตินี้ไร้ทาย,ยาทสืบสกุลชาติปางก่อนเกลียดชังไม่เว้นกระทั่งลูกเล็กเด็กแดง เหตุใดชาตินี้เลี้ยงลูกยากช้ำอ่อนแอขี้โรคชาติปางก่อนเจ้าอารมณ์เจ้าคิดเจ้าแค้นเหตุใดชาตินี้อาภัพคนรักไรเนื้อคู่ชาติปางก่อนไม่รักลูกเมียซ้ำทำร้ายตบตีเหตุใดชาตินี้เกิดมาอายุยืนชาติปางก่อนปลดปล่อยชีวิตสัตว์ไม่เบียดเบียนเหตุใดชาตินี้เกิดมาอายุสั้น ชาติบางก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเหตุใดชาตินี้ดวงตาสดใสมองเห็นแจ่มชัดชาติบางก่อนบริจาคน้ำมันโคมประทีปบูชาพระเหตุใดชาตินี้ตาบอดตามืดตาเสียชาติบางก่อนชอบดูภาพอนาจารหนังลามกเหตุใดชาตินี้เกิดมาปากแหว่งจมูกโว ชาติปางก่อนยุยงผู้อื่นให้เกลียดชังและแตกแยกเหตุใดชาตินี้เป็นหนวกใบชาติปางก่อนดุด่าว่าพ่อแม่เทียงคําไม่ตกฟากเหตุใดชาตินี้มือหงิกงองออยเปลี่ยชาติปางก่อนใจบาปหยาบช้าทุบตีพ่อแม่เหตุใดชาตินี้เกิดมาขาพิการรีบเล็กชาติปางก่อนทำลายทรัพย์สินสาธารณะ เหตุใดชาตินี้เกิดมาหลังค่อมคดชาติปางก่อนเยาะเย้ยนักพรตคนไหว้พระเหตุใดชาตินี้กลิ่นตัวเหม็นหน้ารังเกียจชาติปางก่อนอิจฉาริษยาเมื่อเห็นคนอื่นดีกว่าตนเหตุใดชาตินี้เป็นบ่าวไพร่คนรับใช้ด้วยใจพักชาติปางก่อนทรยศต่อผู้มีพระคุณเหตุใดชาตินี้ถูกจองจำคุกคุมขังไว ชาติปางก่อนเห็นคนประสบภัยไม่คิดช่วยเหลือเหตุใดชาตินี้อาพับคู่ครองซ้ำคนหยามมินชาติปางก่อนคมคืนกระทำชำเราลูกเมียเขาเหตุใดชาตินี้เป็นคนอนาถาไร้ที่พึ่งที่พักพิงชาติปางก่อนใจโฉดชั่วเลวซามต่ำช้าเหตุใดชาตินี้เจ็บป่วยด้วยโรคภัยสารพัด ชาติปางก่อนเห็นคนอื่นเป็นทุกขตนมีความสุขเหตุใดชาตินี้สุขภาพดีไม่มีโรคชาติปางก่อนบริจาคยารักษาคนเจ็บไข้เหตุใดชาตินี้อาเจียนออกมาเป็นเลือดชาติปางก่อนปั้นเรื่องใส่ใครให้ร้ายคนเหตุใดชาตินี้เป็นโรคผิวหนังโรคแผลตามลําตัวชาติปางก่อนชอบรังแกและเบียดเบียนชีวิตสัตว์ เหตุใดชาตินี้ถูกงูกัดสัตว์มีพิษทำร้ายชาติปางก่อนก่อเหตุวิวาสร้างศัตรูเหตุใดชาตินี้ถูกไฟไหม้ฟ้าผ่าชาติปางก่อนกล่าวลบหลู่นักพรตคนบำเพ็ญศีลเหตุใดชาตินี้เกิดเป็นม้าวัวควายชาติปางก่อนติดหนี้ไม่จ่ายคืนเหตุใดชาตินี้เกิดเป็นหมูหม้าชาติปางก่อนต้มตุนหลอกลวงคนให้หลงเชื่อ กรรมทั้งหลายได้แก่ตัวเป็นผู้ก่อจะวอนขอกล่าวโทษใครในนรกอย่าคิดว่าคนไม่เห็นเรื่องถูกหมกบาปบุญตกลูกหลานไกลใกล้ตัวไม่เชื่อรัตนะไรไม่ทำทานและระ่ารานคนมีบุญทั้งหลายหนอที่ได้รับเพราะชาติก่อนได้สร้างก่อเป็นร่มกอแผ่ภัยสารลูกหลานเย็น หากทำลายกฎแห่งกรรมคำพีนี้ชาติหน้ามีเกิดเป็นคนยากแสนเข็นใครเชื่อกรรมทำคำพีเร่งบำเพ็ญอยู่ร่มเย็นวาสนาอายุยืนแม้นใครส่งเสริมทำคำพีนี้ครอบครัวดีสืบไปได้ราบรื่นแม้นใครนำติดตัวไปทุกวันคืนจะหลบฝืนภัยพิบัติไม่กล้ากลาย แม้นมีใครบรรยายธรรมคำพีนี้ชั่วชีวีทุกชาติฉลาดหลายแม้นมีใครสวดคำพีไม่เว้นวายไปหนใดคนเคารพและเทิดทูนแม้ใครพิมพ์คำพีนี้ให้แจกจ่ายย่อมได้หมายกษัตราชาติหน้าเอ่ย